เงินก็ล้นบาท คุณด็อกเตอร์ คุณด็อกเตอร์คนไหนคุณด็อกเตอร์ได้หลายโลก ถ้าไปว่าอะไรเนี่ยไป ใช่บ้านข่อยหลายผมไปบ้านนี่ งาน ใช้ได้ไง ใช้มันเต็มได้หลายบาท
มารับน้ำเพลินได้เต็มก่อน องค์แรกนะ
ใช้ไว้ไม่แย่ใช้ไว้มุกตาย
<laughs> ไปไว้ไป
ใช้โลด ใช้คนอื่นก็ได้ บ่เร็ว ใช้โลด ยังไง นอกจากผู้ใช้ก็เอาเด้อ ไปแม่ด้วยใช้โลด
ครับก็สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มสะเดาหวานchannel นะครับ ครับวันนี้ก็เป็นมื้อที่8นะครับเนาะ เข้าปฏิบัติกรรมที่วัดป่าบ้านหว่านไฟมื้อที่8แล้วนะครับพี่น้อง ก็มื้ออื่นเป็นมื้อสุดท้ายนะพี่น้องเด้อ ก็สิพยายามเก็บ คลิปอยู่ในวัดนี่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะมื้ออื่นก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วนะครับพี่น้องก็อย่าสะฟ้าว เบื่อนะครับเด้อเพราะว่าก็เป็น อีกมื้อหนึงนะครับเนาะมื้ออื่นก็คือสิเป็นมื้อสุดท้ายแล้วครับเนาะ ตอนนี้ก็ถ่ายทำอยู่ในมื้อ ที่8นะครับเนาะมื้ออื่นก็ เป็นมื้อสุดท้ายแล้วนะครับเนาะพี่น้องเฮาก็อย่าสะฟ้าวเบื่อนะครับเนาะ ก็เอาสายบุญนะครับเนาะมื้อนี้สายบุญหลั่งไหลเข้ามาหลายครับมื้อนี้ สายบุญหลั่งไหลเข้ามาหลายในงานนะครับมาทำบุญอยู่ที่วัดป่าบ้านหว่านไฟนะครับเนาะงานเข้าปริวาสนะครับเนาะมื้อนี้ มื้อที่8แล้วนะครับเนาะมื้ออื่นก็มื้อสุดท้ายนะครับเด้อมื้อสุดท้ายแล้วมื้ออื่น พี่น้องก็อย่าสะ ข่าวเบื่อหนุ่มสะเดาหวานนะครับเด้อ ทำบุญนำกันแล้วกันนะครับเนาะ มื้ออื่นก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วพี่น้อง มื้ออื่นก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วมื้อนี้ก็มื้อที่8
มันจะปีอยู่นี่ใส่ ใส่แดงก็บ่กล้าใส่ ใส่แดงบ่เป็น ถึงหมอ
อืม
เหรียญละพัน เออใส่หมด ใส่นี่อันนี้อยู่นี่เงิน เอามาหาแหลมก่อน ใส่นี่ ใส่ใบงามๆนั่นโอ้ย ใส่ไม้ตัว ใส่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 เทียเทียฮะ
เศร้า
ของดีวันเกิดดี อยากได้หนึ่ง
ลูกอม
ดีใจ
ดีใจ
สอง กายดี
เออสบายดี
สามว่าจาดี
นั่นของขวัญวันเกิดได้แล้วหลานเอ้ย
สี่ว่าจาดีว่าสมบูรณ์
เออ
หลายสาวคน
เอาสิได้บ่เนาะบาด
วันนี้แจกลูกโป่งแล้ว แจกลูกโป่งแล้ว
บ่เอาอันนี้ของเอา นี่เอานี่จกอันนี้ใส่เร็ว
เออได้ลูกโป่ง
ลงเนี่ย
คุยกันนะครับเนาะได้บุญใส่บาตรแล้วก็ได้บุญพูดคุยกัน มาจากบาทไหน
อยู่นี่เงินอยู่นี่เงินมหาเติมหมด
การโอ้กัน
งาน
มาบอกกันพบหน้า
บ่ยักบาทเด้
ก็ได้บุญ นะครับถ้าหากว่าท่านผู้ใดติดภารกิจเร่งด่วนนะครับบ่สามารถที่อยู่กินข้าวกินน้ำนำกันได้ นะครับข้าวครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับเดินทางกลับก็ด้วยความปลอดภัยด้วยความโชคดี นะครับคิดปรารถนาสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา นะครับความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ สิบแล้วให้กับสาธุชนได้เคารพบูชากราบ นะครับไปหมองได้ใครมีลูกค้าหลายๆเนาะ อ้าวอ่านต่อครับเด็กชายพัชรัน นะครับ พัชรันพลบูรณ์ พ้นบูรณ์นะครับเนาะ นางสาวสาธุบุญครับอนุโมมาเป็นหนึ่งเงิน100 บาท อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับ คุณวินัยครับบุญญะ อยู่ดีมีสุขมีโชคนะครับตลอดปี คุณแม่ท่องศรีครับสัพพวุฒินะครับพร้อมครอบครัว ก็ได้อุทิศส่วนกุศลนะครับไปให้กับเจ้ากรรมนายเวร นะครับอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรครับถวายปัจจัยมาเป็นเงิน50 บาทก็ขออนุ